มีนักท่องเที่ยวมากขึ้น แต่ว่าก็ ยังต้อง กังวลเรื่องโรคโควิด
โควิดอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อยู่ที่นี่ก็เนี่ยครับ ขับรถส่งรับส่งแขกครับ
ขับรถรับส่ง อ๋อรับส่งแขกส่วนใหญ่แขกเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติครับพี่
เป็นต่างชาติครับ
อ๋อต่างชาติเยอะเลยใช่ไหม
ครับผมครับ
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยคนต่างชาติมาเที่ยวเยอะขึ้นแล้ว
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วเทียบถ้าก่อนโควิดอะพี่เป็นยังไงบ้างตอนช่วงโควิด
ใช่ครับ ก่อนโควิดนี่เบาบางมากครับ
อ๋อ
ตอนโควิดนะครับ แต่ว่าหลังจากโควิดก็ หลังหลังจากโควิดสองปีก็ดีขึ้นไหมดีขึ้น
ดีขึ้นเลยใช่ไหมครับแล้วพี่เป็นคนที่ภูเก็ตเปล่าครับ
ครับผมครับ เปล่าครับผมเป็นคนจังหวัดพังงา
อ๋อคนจังหวัดพังงาอ๋อแต่แสดงว่าตรงนี้มันใกล้ใกล้พังงาเหรอพี่ทำไมเห็นมีรถไปพังงาเยอะ
ครับผม ใช่ครับ ใกล้กันก็ ประมาณสัก แปดสิบกิโล
อ๋อแปดสิบกิโล
ครับ ครับ
ตอนนี้นะคะในในช่วงระยะเวลาของตั้งแต่พฤศจิกาถึงธันวามานะคะได้มีนักท่องเที่ยวนะคะเพิ่มเพิ่มทยอยเข้ามาพักมากขึ้นนะคะมีทั้ง book ที่จองไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วก็ทั้ง walk in นะคะเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะเริ่มดีขึ้นมากกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะมีทั้งนักท่องเที่ยวที่เป็นคนไทยแล้วก็ต่างชาติซึ่งตอนนี้ค่ะ คิดว่าต่างชาติเนี่ยมีมามีมามีเข้ามาติดต่อกับทางโรงแรมเนี่ยค่ะมากขึ้น มากมากจนเราไม่มีห้องให้นะคะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ นักท่องเที่ยวต่างชาติอะค่ะจะเป็นกลุ่มรัสเซียซะส่วนใหญ่นะคะซึ่งจะมาหาห้องที่เป็น long stay กับเราค่อนข้างเยอะ ระยะเวลาหนึ่งเดือนถึงสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับโรงแรมกับจังหวัดในภูเก็ตมากขึ้นค่ะ
และนี่คือภาพบรรยากาศนะครับของประชาชนจำนวนมากครับทั้งคนไทยและก็คนต่างประเทศนะครับที่มาเฝ้ารอชมพระอาทิตย์ตกดินที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านเรื่องราวของโควิดนะครับแล้วก็ประชาชนจำนวนมากมาเฝ้ารอนั่งชมกันเต็มแหลมพรหมเทพเลยนะครับคุณผู้ชมครับลองดูบรรยากาศได้เลยครับ ทำไมถึงมาเลือกมาดูที่ที่นี่ครับ
เออก็ดูตามรีวิวมาค่ะ
อ๋อดูตามรีวิวมา
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
อยากให้มาดูกันเยอะๆค่ะจริงๆมันสวยมากแล้วก็ถ้าเรามาเร็วๆแล้วได้วิวตรงนั้นก็อาจจะได้บรรยากาศมากกว่านี้ค่ะ
อา อันนี้ดูมาตามซีรีส์ไหม
เอาไม่ค่ะ
<laughs>
<laughs> ดูตามรีวิวเฉยๆค่ะ
รีวิวเฉยๆไม่ได้ตามซีรีส์ใช่ไหมเออ
ค่ะ <chuckles>
Sunset is beautiful, as usual in Thailand, I think. We can go to various beaches and see sunsets. They are always colorful.
Where you come from?
I'm from Russia.
You stay in uh Phuket how long?
I'm staying here for like two months already.
Working here?
Yeah, I'm working online.
อ๋อออนไลน์อ๋อ
Yeah, yeah, yeah. Yeah, so I'm just trying to live here, trying to accommodate here.